ครับผม สวัสดีครับ ผมวุฒิแถลงกิจครับ ศูนย์จังหวัดชุมพรครับ วันนี้ได้นำ ท่านเกษตรกรหรือผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าเยี่ยมชมแปลงสวนทุเรียนจังหวัดระนองครับ บ้านลังแตนหรือทุ่งทุ่งมะพร้าวครับ จังหวัดระนอง นะครับผม ก็เป็นสวนทุเรียนของคุณโอภาสรอดเสนครับ ครับ จากที่เคย ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวอื่นนะครับ เราไม่อ้างอิงถึงว่าอะไรนะครับ ของก็ก็ยังไงก็เดี๋ยวลองพบตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรผู้นั้นเลยครับ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ ครับผม อืม ได้ข่าวว่าทำทุเรียนแปลงนี้มาเนี่ย ที่เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของปูแดงหนึ่งหกแปดของเราเนี่ย ตอนนี้หลังจากที่ใช้กันแล้ว มาอยากให้เล่าประสบการณ์ดีๆ จากที่เราทำไมถึงได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดไทยแลนด์ของเราครับผม
ครับ ผมโอภาสรอดเสน อ่าอยู่บ้านทุ่งมะพร้าว อยู่จังหวัดระนอง ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ปูแดง ผมเห็นแล้วว่า เกิดความสมบูรณ์ใบเข้มหนา แล้วก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนที่ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอยู่เนี่ย ต้นทุนเราเป็นยังไงครับ
อ่าตอนที่ผมใช้เคมีอยู่เนี่ย ในในในคนงานที่ผมใช้เนี่ยดูแล้วว่า เขาสู้กันไม่ไหวครับ แล้วก็หาคนงานยาก ซึ่งใช้เคมี
ครับ
ใช้สินค้าตัวทั่วไป
อืม
แต่ผมมาใช้ผลิตภัณฑ์ปูแดง คนงานทำงานกันสะดวก
ครับผม นี่ก็เป็นภาพนะครับ จากของจริงที่ต้นเลยนะครับ หลังจากการตัดผลิตผลของรอบที่แล้วมานะครับ หลังจากนั้นมาต้นก็สมบูรณ์ครับ ได้สวยใบเป็นมันเงาเวาเหมือนเดิม ปกติธรรมดาถ้าไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่หลังจากการตัดแต่งตัด ผลผลิตออกไปแล้วเนี่ย ใบจะทรุดโทรมมาก ต้นจะทรุดโทรมไม่สามารถที่จะออกต่อเนื่องได้ ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องเชื้อราหรือไฟทอปธอราเนี่ยลงกันอย่างรุนแรงมาก แต่ของเราก็สามารถที่จะผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ และก็สามารถที่จะออกมา อีกครั้งหนึ่งได้ในคราวต่อไปโดยที่ไม่ต้องรอการพักต้นเลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของโดยพื้นที่ทั่วไปนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ก็เช่นเดียวกันนะของคุณโอภาสรอดเสนเหมือนกัน คือเบื้องต้นที่ได้อธิบายไปแล้วว่าทุเรียนต้นนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยต้นนี้ออกรุ่นที่แล้วไปเนี่ยมีเยอะมากต้นนี้นี่ทุเรียนอยู่ได้ประมาณหนึ่งเจ็ดสิบกว่าลูกเลยต่อหนึ่งต้นก็ยังสามารถที่จะออกซ้อนกันออกมาได้อีกคราวหนึ่งก็คือเนี่ยครับขออนุญาตใช้ ตัวช่วยนะครับนี่ครับจะมีดอกรุ่นพี่ที่บอกว่ารุ่นนี้จะไปตัดเอาเดือนเมษานะครับนี่รุ่นนี้รองลงมาก็จะห่างกันอีกประมาณเดือนหนึ่งนะที่ซึ่งออกมาก็โดยส่วนรวมแล้วพื้นที่ในแปลงนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นรุ่นนี้แทบทั้งนั้นเลยฮะก็คาดว่านี่แหละครับจากที่การใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดไทยแลนด์จำกัดแต่เดิมๆทีมันไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราใช้เนี่ยโดยทั่วไปเลยมันจะไม่สามารถที่จะออกมาได้ในลักษณะแบบนี้หรือออกก็น้อยไม่เยอะเหมือนอย่างต้นนี้นะครับครับลองมาวิเคราะห์และเลือกใช้กันดูนะครับผมครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับของร่องรอยของต้นที่เสียหายจากเดิมที่คุณโอภาสเคยบอกไว้ว่า ทุเรียนแปลงนี้เนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยขายทิ้งครับนั่นก็ซึ่งเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าทำลายอย่างรุนแรงครับในเมื่อก่อนนี้ที่เจ้าของสวนเดิมที่ได้ขายให้มานะครับร่องรอยแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วครับหลังจากที่คุณโอภาสได้กลับเข้ามาพัฒนาด้วยผลิตภัณฑ์ของปูแดงของเราก็ฟื้นขึ้นมาตอนนี้ผมให้อยู่ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถออกดอกได้เหมือนกันนะครับ